สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการโหลด Application fin Broker กันนะครับ หลังจากที่เราได้สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะส่ง SMS มาให้นะครับ อันนี้มือถือ Android ของผมนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราเข้าไปที่บริษัทส่งมาให้นะครับ ที่เขาส่งมาให้ก็คือเป็นเลขรหัสของเรานะครับ แล้วก็รหัสผ่านเป็นเลขบัตรประชาชน 13 หลักของเรานะครับ แล้วทีนี้ตรงนี้นะครับเป็นการโหลดของ Android นะครับ ตรงนี้เป็นการโหลดของ iPhone นะครับ เครื่องของเราเป็นระบบไหนนะครับ เราก็โหลดด้วยระบบนั้นนะครับ แอปพลิเคชันนี้เราสามารถที่จะโหลดได้หลายเครื่องนะครับ ทีนี้ผมมาโหลด Android นะครับ กดไปที่ Android เลยนะครับ และทีนี้ผมก็ติดตั้งเลยนะครับ เมื่อเขาติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดเลยนะครับ เปิดตรงนี้นะครับ ตรงปุ่มสีเขียวๆ กดไปเลย หลังจากนั้นเราใส่รหัสผู้ใช้นะครับ ก็คือเราต้องใส่เต็มๆตัว F N G แล้วก็ตามด้วยปีพศที่เราสมัครนะครับ ก็คือ 22 แล้วก็ตามด้วยรหัสของเรานะครับ แล้วใส่รหัสผ่านก็คือเลขบัตรประชาชน แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่ายาวไปนะครับ เราก็สามารถที่ไปเปลี่ยนทีหลังได้แอปฟินเนี่ยพอเราได้เข้าไปใช้ครั้งแรก ครั้งต่อไปเราก็เข้าโดยไม่ต้องใช้รหัสแล้วนะครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านแล้วนะครับ เราก็เข้าสู่ระบบเลยนะครับ เราไปดูที่หน้าจอนะครับ อันนี้นะครับแอปฟินเข้ามาให้แล้วนะครับ เราลองแตะเข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็คือหน้าจอภายในของแอปพลิเคชันนะครับ ดังนั้นแอปพลิเคชันของเราเรามีมือถือ 2 เครื่อง เราก็สามารถที่จะลงแอปนี้ไว้ได้ทั้ง 2 เครื่องเลยนะครับ คลิปนี้เป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือของแอป ฟินโบรคเกอร์ นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ